มึงกูจะเป็นไงวะ
เอาลงช่องเอาลงช่อง ก็ไม่ได้ชนะกูแหละ
กูน่าจะ
ลงช่อง ที จี Basic ไทเกอร์
แพ้ว่ะ เอ้ยเฮีย
ตบ ทีจีมาทียับ
เฮ้ย มันมาแล้วชิบหายเฮ้ยเฮียมาแล้ว
เนี่ยตรงนี้นะ
ชไมเคิล
อุ้ย ทำไมขึ้นเหนียวอ่ะ ครับโม อ่าเฮ้ยเหนียวเลยเนี่ย ทำไมขึ้นกินคืน
เฮ้ยตอนแรกกูใช้สิ
หาวอลเกอร์ปันหาวอลเกอร์ปัน <laughs> แน่ครับวอลเกอร์ปัน
เฮ้ยเฮีย เฮีย เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยโอ้เขาจับได้ว่ะคนนี้
โหดจังวะ
ตำนานแมนยูโหดอย่างเงี้ยน้อง
บักโจ โอ้ยเฮียสรุปมึงเชียร์แมนยูหรือลิเวอร์เนี่ยเฮีย ล้ำหน้าไปน้อง
เอาเอาล้ำหน้าอีกโดนครับ คือกูเชียร์แมนยูแต่กูไม่ได้เกลียดลิเวอร์พูลอะไรเงี้ยกูก็ชอบเหมือนกัน
กูไม่รู้ว่ากู
อันนี้แม่งเด็กลิเวอร์พูลแม่งปากดี
ไปโรนัลดินโญ่โรนัลดินโญ่ล็อกกลับเข้ามาโอ้โหไปแล้วส่งมาโอ้โห
เก่งจังวะ
เฮียเมื่อกี้มัน
เททิ้งไปเลย
สวยเลย เอ้ยได้อยู่กาก้า
มันลื่นลื่น
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยอองลีกุลิตไปแล้วเทอรี่อองรี is โรนัลดินโญ
จับ่สวย
เฮียเฮีย เฮ้ยเฮียมันมันมาแล้วมันมาแล้ว ยู ซี บี โอ เฮ้ยมึงดักทางไว้ดิเบเม่เออกาก้า
แหลกจังวะ ดูปิงอะ
กาก้า is Ronaldinho Baggio is คาก้า ชิบหายแล้วกู มันมาอีกแล้ว กุลุตกุลิต is กุลิตกุลิตเอาเฮีย
ปั่นทัวร์ตรงนี้เอาแล้วหลุดแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยกดข้ามไม่ได้ แม่งแหลก ทางแม่งมันเป็นป่าแล้วปั่นเลย
นี่มึงใช้คีย์บอร์ดหรือเออมึงเจอชาวไมเคิลกูมึงเจอชาวไมเคิลกู
ใช้จอยเพย์สี่ อีจีใช้จอยเพย์สี่เสียบสายหรือว่าไง
กูใช้เป็นไร้สาย
ไอ้สายทำยังไงให้มันเข้ากับไอ้เนี่ยฟีฟ่า
ก็เออก็ตั้งเป็นตั้งบลูทูธดิแล้วก็ให้มัน set up ให้มันโอเคอะ ไม่ก็ไม่ก็ใช้ input เอาก็ได้ไอ้ input mapper หรือว่า เอ็กซ์ สามหก ศูนย์สี่
Input Mapper กูใช้ได้แค่สายอะแล้วเสียงมันก็หายด้วย
อ่ะ ไม่รู้ว่าของกูแม่งใช้ได้ทุกอย่าง
แต่ไม่รู้ว่ากูแหลกมากเลยเว้ยตอนเนี้ย แบบหน่วงมากเลยเลี้ยงบอลกระตุกสัตว์
หมายถึง ไปดีกาก้า
แล้วไม่รู้
is กากา คาคา โรนัลดิน
ไม่เป็นไรถ้ากระตุกอย่างนั้นก็มีคลิปลงช่องมึงกัน
ไว้กูกูไม่ลงช่องเว้ย
กลายเป็น ทีจี Basic ตก
เบเม่
ลงเลยลงเลย
กูเล็ดยิงโอ้ย
เมื่อกี้ถ้าลูกเมื่อกี้ปั่นเข้าไปแล้ว
เวล่ะ
เวลาเปิดบอลจะเปิดใกล้มือโกมันจับได้
โนโนโน
ซุปเปอร์ไซย่ามาแล้ว
เฮ้ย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  เฮ้ยเนี่ย อือหือ อือหืออือหือมึงมึงแม่งมากันหมดเลย อือหืออือหือมันมาอีกแล้ว
ปัน เหนียวจังวะทำไมขึ้นเนี่ย
คืออันนี้คือบวกหนึ่งหรือไม่กูไม่ได้บวกเพิ่มอะไรเลยตอนแรกกูจะไปตีบวกให้กุลิตกูแล้ว แต่คิดว่าเก็บไว้ก่อนดีกว่า อองรี
กลัวพี่ยังเก่ง ว่าในเกมนี้ถ้ามันแบบไม่ใช่ปีไลท์ธรรมดาแบบปีไลท์บวกห้าอะไรเงี้ย แบบบวกหนึ่งบวกสองบวกสามเนี่ยเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์กับไอ้เนี่ยเก่ง
ฟันเดอร์ซาก็โหดนะเว้ย
ทำไมขึ้น ทำไมขึ้นอะเก่งสุดกูเคยเจอปีตำนานแม่งโหดจัง
ลองหนึ่งหนึ่งกับชไมเคิลดิกูว่าเข้าเฮ้ย เหี้ย
นี่ปั่นแล้วนะ ใครว่ากูเปิดบอล
มันดีเฮ้ย กูว่าถ้ามีโอลิเวอร์คาร์ในเกมนี้แม่งชไมเคิลตกกระป๋องไงเหี้ย
แล้วเหมือนโอลิเวอร์คาร์ในพีเอสามโอลิเวอร์คาร์ในพีเอสามไม่แจกฟรีมันขยะสัตว์ จริง
ไปกาก้า
ตำนานยุโรป
โอ้ยเหี้ยไปแล้วด็อกบาด็อกบาโอ้โห
กูยิงไม่ได้สักทีนะเพราะมันแหลก
จบเกมแล้ว
แหลกบวกโกแม่งเหนียว
เฮ้ย จุ๊บ
เฮ้ยแหลกแหลกไอ้สัสแหลก
ไป
ยา
เอ้ยเหี้ยเอ้ยบักโจบักโจบักโจ
แหลกเลย
ไม่ถ้ามึงแหละมึงก็ต่อต่อสายดิถ้าเกิดมันไม่ได้อ่ะเฮียเอ้ย
ไม่หมายถึงคอมแหลก
ได้อยู่ อ๋อแหลกเกิดจากอะไรวะ การ์ดจอพังเหรอไอ้เหี้ย
ไม่รู้อ่ะบางมันเป็นบางทีนะ
การ์ดจอพังเหรอหรืออะไรบักโจโอ้บักโจมึงไม่วิ่งเลยบักโจ
เล่นฟีฟ่าแล้วชอบแหลก มันเกี่ยวที่ปิงเน็ตด้วย
ของกูเน็ตแม่งแรงตลอดเวลาไอ้เหี้ย เฮ้ยอี เดี๋ยวสักพักกูจะเอาตำนานของยูเวนตุสตำนานตลอดกาลวันแมนขับของยูเวนตุสลงมาใช้ละ กูปล่อยมึงหลุดเดี่ยวเลยเหี้ยมึงไปสู้กับ คนอย่างกูไม่ใช่คนที่กากๆที่แบบนั่นได้เว้ยกูเป็นคนไม่ยอมคนนะไอ้สัสอองลี
รู้
อองรีอองรีเฮ้ย no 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 เอาเหี้ยฟาวตรงไหนวะเฮ้ย ฟาวตรงไหน คือกูฟาว
โอ้ยเหงาเหงาเหงา
กูฟาวตรงไหน ฮะโนด
ฟาวเนี่ย
โ
กูยัดเด็กใต้
มึง
น
ตรงกับ
มึงเล่นผิดกีฬาแล้ว TG มึงไปต่อยมวยดีกว่าไป
กุลิตกุลิตแหวกไปดิกุลิตเอ้าแหวกไปดิ
แหลกแหลกแล้วไอ้สัตว์แหลก
โรนัลดินโญ่โอ้ยเฮ้ยได้อยู่ โรนัลดินโญ่ดินโญ่ดินโญ่เจสซี่ลิงการ์ดดินโญ่ บักโจ
เปลี่ยนตัว
โอ้ no
มึง TG ถามจริง
ฮะ
เวลามึงเล่นมึงต้องพลาดด้วยวะ
มันไง
เฮ้ย มันมันเมื่อกี้
อะดรีนาลีนพุ่งพล่าน
เมื่อกี้ไอ้เหี้ยโนนมันก็พูดเหมือนกันแหละไอ้สัตว์ แต่แค่มึงมาไม่ทันแค่นั้นเอง
ไอ้เหี้ยสงสัยกูอดไม่น่าจะได้เล่นบาสแล้วว่ะ TG
ทำไมวะเกิดเกิดอะไรขึ้นเจ็บเหรอ
กล้ามเนื้อกูแม่งเก่ง
ของกู
มันขยับไม่ได้เท้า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 ขวาขยับไม่ได้เลย
มึงมึงเล่นหนักไปเปล่า
ก็โดนเล่นที่บ้านอ่ะแล้วก็โดนเข้าขาแรงเลยอะกล้ามเนื้อแม่งตึงจะแม่งบิดแม่งแบบโอ๊ยปวดมาก
มึงก็พักไปดิ พักไปหน่อยก็ปิดเทอมนี้มึงก็ไม่ต้องเล่นมึงก็รอเล่นเปิดเทอม
เล่นเปิดเทอมไม่ได้อะต้องมีสักวันอะ
คิดถึงเธอแทบใจจะขาด
เหนียววะ
ปิดเทอมสองอาทิตย์เลยเหรอ
ไม่ไหวแล้วนะเว้ย
<laughs> ไอ้โนดโนดเริ่มหัวร้อน
เปลี่ยนกองกลางกูทำเกมไอ้สัส
โนดเริ่มหัวร้อนไอ้เหี้ย
ไม่หัวร้อนกับไอเน็ตบ้าเนี่ยแหละแม่งโคตรกาก
สัมภาษณ์
โนดเริ่มหัวร้อนแล้ว
ยิงเข้ายิงไม่เข้ากูไม่ซีเรียสเลย
โชคดี TG
เออไปตามช่วยโทรตามเกตโต้หน่อยเอาเหี้ย กูเอากัปตันมหาเทพกูลงมาแล้ว
กูว่าของกูลงมาเนี่ย ตัวพลิกเกมแล้วเนี่ย
ยิงซ้ำมาดิ เฮ้ยทำไมเคิลทำไมเคิลแม่งดีจังวะเฮ้ย
ไปปัดดีกว่า
เฮ้ยโรนัลโญ่ดินโญ่ดินโญ่ดินโญ่ แตะบอลไปดิ โอ้โห
นี่มึงสู้ ดาวดูกูไม่ได้หรอก
เออ
โอ้ยทน
จีเอ็มจี
โคตรแหลกเลยอะ
เอ้ยบักโจบักโจบักโจยิงดิโอ้ย กาก้า
ขอให้เกมหน้าแม่งไม่แหลกเท่านี้
เวียร่า is Ronaldinho
เข้าหลัง
อ๋อฟาวเหรอ เฮ้ยมึงอย่าเล่นเร็วดิเฮีย
ไม่เล่นเร็วก็นี่มัน เฮ้ยเนี่ยแหลกทำกูเสียบอลสองรอบอ่ะนะ
เอ้า
ไม่ได้ลูกมุมอ่ะ ไม่รู้มึงได้ลูกมุมแล้วล่ะ
เฮ้ย เฮ้ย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 
โอ้โหชนชนชนกันอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้โห
เหมือนต่อเวลาจุดโทษเลย
ของกูก็แหลกของกูก็แหลกพอๆกับมึงไง
ต่อเวลาจุดโทษต่อเวลาจุดโทษ
เฮ้ยไอ้เหี้ยตะลุมบอลเฮ้ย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 กัปตันกูกัปตันทีมกูกัปตันทีมกู
ตอบเสียไอ้สัตว์เอ้ย ฟันได้กูยืนบังอยู่อย่างนั้น
กัปตันทีมกู
ช่วยเฮียเลย
กัปตันทีมกู เดลเปียโรเหี้ยนาทีสุดท้ายเจ๊เก้พายเรือพายเรือมาดี เจ๊เก้ กูอยากเห็นว่าไอ้เหี้ยโอ้โหแม่งยิงจู่ๆยิงมั่วๆเข้าเฉยกูเฮ้ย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 ล็อกบาร์
ฟันใหญ่แม่งฟันได้แม่งยืนบังเลยนะ
เออแม่งบังแล้วมิด
ยืนบังเหลี่ยมนั้นอยู่อ่ะ
เออ
แม่งยิงเข้าไปเลยอ่ะ
เหี้ยกูอยากรู้ว่า
เนี่ยมึงดูดูใหม่ดูใหม่
ชไมเคิลเซฟกี่ครั้งวะ
เนี่ย ไปทำไมเครื่องเซฟหนึ่งสองสามสี่ ดูไฮไลท์ประตูดิเนี่ยมึงดูฟันอะไรวะ เนี่ยมึงดูดิ <laughs> ดูคนที่ยืนบังดูคนที่ยืนบัง ดูดูดูไฮไลท์ประตูดูคนที่ยืนบัง
แป๊บนึงแป๊บนึง
เนี่ยดู
เออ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 แป๊บนึงแป๊บนึง
<laughs> เตโอด้วยไม่ใช่ฟานได้
กูอยากเห็นไหม ไอ้เหี้ย
ไปบอกเอาใหม่เอาใหม่
ไอ้เหี้ย
มันแหลกอ่ะเดี๋ยวไปเปิดห้อง
โคตรเหี้ยเลย
เดี๋ยวกูเปิดห้อง
เออโคตรเหี้ยเลยสัส
ออกมึงมึงออกจากห้องเก่ามาออกจากห้องเก่าเข้าห้องใหม่